สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้คือโรงเรียนบ้าน
บ้านท่าเยี่ยม
บ้านท่าเยี่ยมตำบลค้อเหนือ
ครับผม
อาจารย์ได้ประดิษฐ์อันนี้จังไดครับนี่ขออนุญาตถามก่อน
เอ่อ
จังไดคือได้ประดิษฐ์อันนี้ซื้อมาหรืออาจารย์ประดิษฐ์เอง
เอ่อประดิษฐ์ครับผม
อาจารย์ประดิษฐ์เองบ่
เศษวัสดุของเก่าเนี่ยเฮาเอามาประกอบร่างกันครับ
เอามาประกอบร่าง
ครับผมเกิดด้วยว่าตัดหญ้ามันร้อน
แม่นบ่
ครับยางน้ำก้นเครื่องมันร้อนมันเมื่อย
คือ ไปเบิ่งแบบมาจากไสนี่
อ่าเห็นอยู่ในออนไลน์นะครับ แต่ว่ามันราคามันสูงหกเจ็ดหมื่น
เนอะ
ก็เลยได้ไอเดียว่า เห็นนั่นลูกๆนักเรียนบังคับรถเด็กน้อยนั่งขับเราก็เลยเอามาปรับปรุงเอามาใส่เครื่องตัดหญ้าให้แทนที่เด็กน้อยสินั่งเราก็เอาเครื่องตัดหญ้าไปนั่งแทน
โอ้
ครับหลักการก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับ
ลงทุนหลายบ่ครับนี่
ครับตัวนี้เป็นอ่าโมเดลเบื้องต้นก็เป็นเศษวัสดุอยู่ครับ เป็นของเก่า เพราะฉะนั้นก็บ่ได้ลงทุนหลาย แต่ว่าถ้าซื้อใหม่อุปกรณ์ทั้งหมดก็
อืม
จะหลายอยู่
ผลิตจากจังหล่อจังหยังนี่คือว่า
อ่าตัวนี้เป็นชุดรถถ้าถ้าสังเกตดีๆก็คือรถบังคับไฟฟ้าเด็กน้อยนั่ง
อืม
นั่งได้นะครับ
อืม
อ่าอายุประมาณสามสี่ขวบ
บังคับได้ไกลปานใด
อ่าตอนนี้
ระยะทาง
ทดสอบกับเด็กน้อยก็คือได้เจ็ดสิบเมตรครับ
เจ็ดสิบ เมตรเนาะ
กระสุดสนามครับ แต่ว่าเฮาก็จะบ่เห็นห้อยตัด
อ๋อ
ครับเลย
มันที่เขาเดินบ่ตรง
ใกล้ๆอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนี่พอดีครับ
อืม
ครับผม
ประมาณห้าสิบ เมตรอยู่ในสายตาเนาะ
ก็ทุนแรงได้หลายครับ
หามีคนอื่นเขาอยากมาเรียนรู้อาจารย์พร้อมที่จะแนะนำบ่ครับนี่หรือติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องไหนบ่
ติดต่อได้ครับทางโรงเรียนก็ได้หรือจะเอาทาง Facebook โรงเรียนเหรอครับ
เอา Facebook โรงเรียนเนาะ
ครับบ้านท่าเยี่ยมครับโรงเรียนบ้านท่าเยี่ยม
Facebook โรงเรียนบ้านท่าเยี่ยม
ครับผม
ตำบลค้อเหนือบ่
ครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
เอาเดี๋ยวผมสิเอาขึ้นในในคลิปให้เด้อ
ครับผม
อ่าติดต่อมาทางนี้อาจารย์ซื้อ
อ่าผอปูครับ
ผอปูเนาะเป็นผอประจำโรงเรียนหม่องนี้เนาะ
ครับ ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องอยากจะรู้รายละเอียดลึกๆนะครับ เขามาติดตามสอบถามกับผอปูอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าเยี่ยมตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรการประดิษฐ์เครื่องตัดหญ้าแบบรีโมทคอนโทรลเฮ็ดง่ายๆจากวัสดุใกล้ตัวครับพี่น้อง